สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร วันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าจะซื้อ EGCO ยังไงนะครับให้ได้กำไรนะ ซึ่งเป็นการพิสูจน์การซื้อขายนะครับโดยใช้เครื่องมือทางการเงินเนี่ย3ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือ MACD ตัวที่2เนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA และตัวสุดท้ายเป็นเครื่องมือ ADX นะครับซึ่งเป็นการพิสูจน์การซื้อขายนะครับ EGCO นะครับยาวนานถึง 15 ปี EGCO นี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูผลการ back test เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูการทำกำไรใน 5 ปีล่าสุดของ EGCO กันดีกว่านะครับและนี่นะครับก็เป็นหน้าของงบการเงินของ EGCO นะครับเราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับที่ www.set.or.th นะครับก็เป็นข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์นะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าปี 60 เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในปี 60 นะครับได้กำไรหุ้นละ 22 บาท 45 สตางค์นะครับในปี 61 นะครับโอ้โหสงสัยความต้องการของไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับกลายเป็น 40 บาท 3 สตางค์ต่อหุ้นนะครับโหเติบโตขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับในปี 62 นะครับก็กลับมามีกำไรเท่าเดิมนะครับประมาณ 24 บาท 81 สตางค์นะครับประมาณเท่าเดิมนะครับในปี 63 นะครับเลวร้ายกว่าเดิมนะครับโหลงไปที่ 16 บาท 59 สตางค์เอ๊ะทั้งๆที่เป็นปีโควิดแต่ทำไมแหมการใช้ไฟฟ้ามันน้อยลงล่ะนะครับและในปี 64 นะครับโหไตรมาสที่1นะครับอันนี้หนักเลยนะครับนี้หนักเลยอันนี้เพิ่งได้กำไรไป1บาท 11 สตางค์เท่านั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่านะครับในช่วงปีหลังๆนะครับช่วงตั้งแต่ปี 62 ถึง 64 เนี่ยโหแนวโน้มการทำกำไรของเขานะครับลดลงนะครับดังนั้นเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูการจ่ายเงินปันผลของเขาดีกว่านะครับว่าการจ่ายเงินปันผลของ EGCO นั้นเนี่ยจะจ่ายเงินปันผลน่าพอใจไหมนะครับสำหรับ EGCO นะครับ ในปี 60 นะก็มีการจ่ายเงินปันผลประมาณ 3% นะครับปี 61 เนี่ย 2.82% ปี 62 เนี่ย 2.90% ปี 63 3.38 และปี 64 นะครับ 3.72% ด้วยกันนะครับเอาเป็นเฉลี่ยง่ายๆแล้วกันนะครับนั่นก็คือ EGCO น่ะจ่ายเงินปันผลโดยประมาณ 3% ด้วยกันแล้วกันเนาะโอเคนะครับนี่ก็เป็นการทำกำไรนะครับแล้วก็การจ่ายเงินปันผลนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูการเคลื่อนไหวราคาของ EGCO นะครับในช่วง 15 ปีที่ผ่านมากันดีกว่านะครับนี่ก็เป็นกราฟการเคลื่อนไหว EGCO นะครับใน 15 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในปีที่เราเริ่มทำการ back test เนี่ยก็คือปี 2564 นะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหเราต้องย้อนไปไกลพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเราต้องย้อนไปไกลถึงปี 49 นะครับ ปี 49 เลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีใครเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์กันบ้างหรือยังเอ่ยนะครับแต่ EGCO เนี่ยเข้ามานานแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการเคลื่อนไหวราคาของเขากันดีกว่านะครับ ในช่วงปี 49 นะครับมันก็เริ่มต้นขึ้นมานะครับ อาจจะย่อตัวเล็กน้อยนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงไม่รู้นะปี 49 เนี่ยมีการย่อตัวและกลางปีนะครับ แหมมีการดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไป ดีดขึ้นไปนะครับ จนถึงประมาณปลายปี 50 นะครับ โอ้โห ดีดขึ้นไปไกลพอสมควรครับ ดีดไปตั้งแต่ 90 บาทจนถึง 130 บาทนะครับ พอจนถึงสิ้นปี 50 นะครับ แหมเขาก็มีการย่อตัวลงอย่างรุนแรงนะรวดเร็วเลยนะครับ เรียกได้ว่าทำจุดต่ำสุดในรอบ 15 ปีเลยทีเดียวนะครับ ราคาของเขาเนี่ยลงไปที่ 50 บาทเลยทีเดียวนะจากนั้นนะครับแหมเขาก็ค่อยๆเคลื่อนที่นะครับแหมมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นขึ้นเรื่อยมาปี 54 ก็ยังไม่ยอมหยุดขึ้นนะครับ ปี 55 ก็ไม่ยอมหยุดขึ้น ปี 56 ก็ไม่ยอมหยุด โอ้โห ขึ้นไปเรื่อยๆ ปี 58 นี่คือแบบว่าไม่มีทีท่านะครับที่จะมีการอ่อนแรงเท่าไหร่นะครับ ปี 59 ก็แบบว่ายังชิวๆอยู่ 60 61 จนถึงประมาณปี 62 โดยประมาณนะครับ โอ้โห เขาก็แบบว่าไปเหมือนไปโดนอะไรบางอย่างมานะครับ การเปลี่ยนแปลงราคาของเขานะครับ ก็เคลื่อนที่แบบว่าโอ้โห ดีดนะครับ ดีดดีดดีดจนไปถึงจุดสูงสุดเลยนะครับจุดสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 390 บาทด้วยกันนะครับ พอประมาณกลางปี 62 ครับดีดแรงก็ร่วงแรงครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ลงไปที่ 174 บาทนะครับ ในอนาคตเนี่ยไม่รู้นะว่าจะขึ้นจะลงนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแบ่งเป็นช่วงๆนะครับของการเคลื่อนไหวของ EGCO กันดูดีกว่านะครับผมจะแบ่งอย่างนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ช่วงที่1นะครับช่วงที่ 1 ปี 49 จนถึงประมาณสิ้นปี 51 นะครับการเคลื่อนไหวของเขานะครับ ก็เรียกได้ว่าเคลื่อนไหวไม่ได้หวือหวานะครับเป็นภูเขา1ลูกนะครับ เป็นภูเขา1ลูกมีลักษณะทิศทางเนี่ยเหมือนจะ sideway เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขา sideway แบบมีชีพจรนะครับ แบบว่าไม่ใช่เหมือนคนตาย คนตายนี่เส้นเดียวอย่างนี้เลยใช่ไหมคนตายแต่เขาไม่ตายเขามีการเคลื่อนไหวยึกยักยึกยักนะครับ ก็ทำเป็นรูปร่างของภูเขาเหมือนกันนะครับ อันนี้ในช่วงที่1นะครับและช่วงที่2นะครับประมาณปลายปี 51 นะครับปลายปี 51 จะไปแล้วนะครับ โอ้โหไปไกลเลยทีเดียวนะไปไกลเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหยาวไปยาวไปวัยรุ่นนะครับ จนถึงประมาณปลายปี 62 นะครับ ปลายปี 62 นะครับ ช่วงที่2โอ้โห ช่วงที่ 2 ถือว่ากินระยะเวลานานเลยทีเดียวนะครับเนี่ยลากกลับอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ลากกลับอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่โอเค ลากกลับในที่สุดเราก็ลากกลับถึงจุดหมายแล้วนะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นช่วงที่ 2 แล้วกันนะครับ แล้วในช่วงที่ 3 นะครับระยะสุดท้ายของเขานะครับ ก็เรียกได้ว่าแหมจากประมาณปลายปี 62 ครับจนถึงปัจจุบันนะครับปี 64 นี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงนี้แล้วกันนะ โอเคนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 3 ช่วงเนาะสำหรับ EGCO นะครับเดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนไหวแต่ละช่วงของเขาดูดีกว่านะครับ ในช่วงที่1นะครับผมถือว่าเขาเคลื่อนไหวเนี่ยในลักษณะทำภูเขานะครับทำภูเขานะแต่เคลื่อนที่ทางด้าน sideway เหมือนกันเนาะซึ่งกินระยะเวลานะครับประมาณปี 49 จนถึงสิ้นปี 51 นะครับประมาณ 2.5 ปีแล้วกันนะครับมาในช่วงที่2ครับแหมแนวโน้มของเขานะครับจากจุดต่ำสุดนะครับประมาณ 50 บาทเนี่ยไปแตะที่ 390 บาทเนี่ยไม่บอกใครๆก็รู้นะครับว่าแนวโน้มของเขานะครับเป็นช่วงที่เป็นช่วงขาขึ้นนะครับโอ้โหขาขึ้นไกลๆเลยนะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่นะประมาณ 8 เด้งเลยทีเดียวนะครับโอ้ขึ้นเยอะมากเลยจริงๆนะครับประมาณสิ้นปี 51 นะครับจนถึงประมาณสิ้นปี 62 นะครับโอ้กินระยะเวลาประมาณ 11 ปีเลยทีเดียวนะครับโอ้โห 11 ปีนี้ยาวนานมากๆเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเราทำการ backtest เนี่ยเพียงแค่ 15 ปีนะครับอันนี้เขาก็ปาไปแล้วนะครับ 11 ปีนะครับและในช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้เนี่ยมีชื่อว่าช่วงแนวโน้มขาลงนะครับช่วงนี้เนี่ยกินระยะเวลาประมาณสิ้นปี 62 นะครับจนถึงประมาณกลางปี 64 นะครับก็ประมาณ 1.5 ปีแล้วกันนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวราคาของ EGCO นะครับแบ่งเป็นช่วงๆโดยประมาณนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่ากราฟแท่งเทียนของ EGCO เนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับอันนี้หากใครที่ไม่ได้ใส่เครื่องมือทางการเงินอะไรเลยนะครับเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นสีเขียวเขียวแดงแดงสลับกันไปเอ๊ะเราจะไปซื้อราคาไหนนะครับหลายๆคนก็ไปตีเส้นแนวรับแนวต้านใส่เครื่องมือนู่นเครื่องมือนี่โอ้โห บางคนนี่ตาลายเลยนะครับตาลายเลยมองไม่เห็นเลยนะครับว่าราคาเส้นจริงๆมันอยู่ไหนนะมีจินตนาการมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่แบบไม่รู้จะใส่เส้นอะไรไม่มีจินตนาการอะไรเท่าไหร่ไม่ได้ว่านะครับ <laughs> ก็ลองมาใส่เครื่องมือทางการเงินดูไหมครับตัวแรกนะครับเป็น MACD นะผมจะใส่ MACD เข้าไปปั๊มเห็นไหมครับเราก็จะเห็นสัญญาณซื้อขายเนี่ยเรียกได้ว่าง่ายๆเลยนะครับสีเขียวเนี่ยเป็นช่วงที่เราเนี่ยควรเข้าไปซื้อนะครับแนวโน้มของเขาดีนะครับส่วนสีแดงเนี่ยเป็นช่วงที่เราควรจะไปขายนะครับซึ่งการซื้อขายของเราเนี่ยถ้าเกิดเขาเกิดสีเขียว1วันนะครับในวันถัดไปเราก็จะไปซื้อนะครับในทำนองกลับกันนะครับถ้าเกิดเป็นสีแดง1วันในวันถัดไปเราก็จะไปขายนะครับนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวราคาคร่าวๆนะครับหากเราใช้เครื่องมือ MACD นะครับอาจจะเห็นว่า MACD นะครับในช่วงที่เป็นเทรนขาลงเขาก็ให้เราไปขาย ส่วนในตอนที่เขาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเขาก็ให้เราเข้าไปถือนะครับแล้วก็ขายออกได้กำไรเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนเครื่องมือกันดูดีกว่านะครับจาก MACD นะครับกลายเป็น EMA กันนะโอเคนะครับ EMA จะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับเฮ้ย EMA นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะเข้าช้าไปหน่อยนะครับไม่เร็วเหมือน MACD นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเขาออกเร็วกว่านะครับแหมแต่ว่าการออกเร็วของเขานะครับแหมทำให้การทำกำไรเนี่ยบางทีของเขาขาดช่วงขาดตอนเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับมันก็เป็น sideway เนาะก็ถือว่าเขาเนี่ยออกได้ถูกจังหวะเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดในช่วงที่แบบ sideway นะแหมเขาจะเจอสัญญาณลวงหลอกได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมือ EMA นะโอเคเราลองไปดูเครื่องมือต่อไปนั่นก็คือ ADX กันดูดีกว่านะครับ ADX เนี่ยจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าถี่มากเลยทีเดียวนะครับแหมบางทีมีสัญญาณให้ซื้อแค่วันเดียวนะครับอีกวันหนึ่งขายแล้วนะครับถ้าเกิดใน sideway เนี่ยเครื่องมือส่วนใหญ่นะครับจะไม่ให้ผลกำไรเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไปให้ผลกำไรตอนที่เขามีแนวโน้มนะครับADX เนี่ยถือว่าเกาะเทรนได้ดีกว่า EMA เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าถือยาวๆเลยถือยาวๆเลยแบบนี้เนี่ยจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับตอนที่เขามีการย่อตัวเนี่ยนะ ADX ก็ให้ออกไปก่อนนะครับไม่ได้ถือยาวเหมือน MACD นะครับดังนั้นเนี่ย ADX ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูใน time frame ไกลๆกันดูดีกว่านะครับนั่นก็คือ time frame week นะครับtime frame week จะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องย้อนไปใน time frame week ในปี 49 นะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาใน time frame week นะครับของ ADX นะครับจะเห็นได้ว่านะครับถ้าเกิดใน time frame week นะครับเขาจะเข้านะครับแล้วเขาก็ออกถูกเวลาเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนที่เขาเคลื่อนที่ทางด้าน sideway เนี่ยมันมีความเสี่ยงครับเครื่องมือ ADX เนี่ยก็ได้ออกถูกเวลาและตอนเข้าเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เข้าช้าอะไรนะครับเข้าทันเวลาตอนที่เขามีแนวโน้มเป็นเทรนขาขึ้นนะครับโอเคนะครับสำหรับ ADX ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือนะครับกลายเป็น EMA กันดูดีกว่านะครับสำหรับ EMA นะครับก็มีการซื้อขายที่บ่อยมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาออกเร็วนะครับเขาออกเร็วเขาอาจจะได้กำไรที่ก้อนโตเลยทีเดียวนะครับเขาออกเร็วเข้าเร็วเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องมือ EMA ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับในตอนที่เขามีเทรนขาขึ้นแม้ว่าเขาไม่ได้ซื้อครั้งเดียวแล้วถือยาวๆนะครับแต่เขาก็มีจังหวะให้ขายทำกำไรนะครับแม้ว่าจะได้กำไรเนี่ยที่ไม่ได้ก้อนโตเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังได้กำไรอยู่นะแต่ในเทรนขาลงเนี่ยแหมเขาเข้ามาผิดจังหวะนิดนึงครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะขาดทุนหนักหน่อยนะครับโอเคเราลองไปดูเครื่องมือ MACD กันดูดีกว่านะครับเครื่องมือ MACD ใน Time Frame Week จะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละสำหรับเครื่องมือ MACD ใน Time Frame Week นะครับก็ติดเทรนได้พอสมควรนะครับ แต่ว่าเขาออกช้าไปหน่อยนะครับ ออกช้าลักษณะแบบนี้นะครับกำไรอาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ช่วงที่เขามีเทรนลงนะครับเขาก็ไม่มีสัญญาณให้ไปถือนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยอาจจะปลอดภัยพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบการซื้อขายในรูปแบบของตารางกันดูดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นตารางการซื้อขายของ EGCO นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับเครื่องมือ MACD ใน Time Frame Day เนี่ยนะเขามีการซื้อขายที่บ่อยครั้งมากเลยทีเดียวนะครับ ได้กำไร 50 ครั้งและก็ขาดทุนไปถึง 109 ครั้งนะ ถ้าเกิดเราจะเทียบอัตราการซื้อขายแล้วได้กำไรกับขาดทุนเนี่ยก็อยู่ประมาณ 1 ต่อ 2 นะครับสำหรับเครื่องมือรองลงมานะก็คือ ADX ใน Time Frame Day นะครับเรียกได้ว่า 2 ตัวนี้เนี่ยนะเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 มาโดยตลอดนะเรียกได้ว่ามีการซื้อขายที่บ่อยครั้งมากเลยทีเดียวนะครับ ADX ใน Time Frame Day เนี่ย 138 ครั้งกำไร 46 ครั้งขาดทุน 92 ครั้งก็อยู่ประมาณ 1 ต่อ 2 นะครับ หลายๆตัวนะครับจะมีอัตราการทำกำไรเนี่ยประมาณ 1 ต่อ 2 นะครับ เฮ้ยแต่ยกเว้นนะครับ EMA ใน Time Frame Week นะครับ EMA ใน Time Frame Week เนี่ยซื้อไปทั้งหมด 9 ครั้งเองนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนั้นได้กำไร 6 ครั้งนะครับ ขาดทุน 3 ครั้งนะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครใช้เครื่องมือ EMA ใน Time Frame Week นะครับ อัตราส่วนการทำกำไรเนี่ยนะ2ต่อ 1 เลยทีเดียวนะครับ ซื้อ 3 ครั้งกำไร 2 ครั้งขาดทุนแค่ครั้งเดียวนะครับ เรียกได้ว่าซื้อไปยิ้มไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอัตราการทำกำไรกันดูดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็จะคิดเป็นผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เพราะว่าเราลงทุนแล้วนะครับ เราไม่ได้เอาเงินลงทุนที่ได้กำไรเนี่ยออกมาจริงไหมครับ เราเอามาลงทุนซ้ำดังนั้นเนี่ยเราควรจะคิดแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับสำหรับเครื่องมือที่ได้ผลกำไรมากที่สุดก็คือ ADX ใน Time Frame Week นะครับได้ไปถึง 9.58% นะครับแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับไม่รวมเงินปันผลนะครับสำหรับ EMA ใน Time Frame Week เนี่ยก็ได้มาตามมาติดๆนะครับ 8.89% นะครับแต่เครื่องมือที่ได้บ๊วยเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือ MACD ใน Time Frame Day นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าซื้อขายบ่อยครั้งแล้วขาดทุนบ่อยแล้วนะครับแหมผลตอบแทนที่ได้มายังเป็นผลตอบแทนแบบขาดทุนอีกนะครับโอ้โหก็เจ็บช้ำกันไปพอสมควรเลยแล้วกันนะครับเอาละครับถ้าเกิดเราเอาผลตอบแทนนะครับมาเฉลี่ยกันใน 15 ปีนี้นะครับจะได้ประมาณปีละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับADX เนี่ยก็จะให้ไปประมาณ 19% นะครับผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเนี่ย 19% ต่อปีเนี่ยทุกปียาวนานถึง 15 ปีนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ 19% นะครับจะเห็นได้ว่าอัตราทำกำไรดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยกับผลตอบแทนต่อปีเนี่ยจะต่างกันมากๆเลยนะครับเราลองมาดูที่ EMA ใน Time Frame Week นะครับจะให้ไป 17% นะครับก็ถือว่าไม่หนีห่างกันมากเท่าไหร่นะครับเราไม่ต้องพูดถึงนะครับว่า MACD ใน Time Frame Day เนี่ยจะขาดทุนเท่าไหร่นะครับขาดทุนไปประมาณ 2.12% ต่อปีนะครับถามว่าเยอะไหมนะครับก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ถือว่าเป็นการขาดทุนที่ล้มเหลวเลยทีเดียวนะครับเอาละครับดูแบบนี้ก็คงงงๆกันละสิครับเดี๋ยวเราลองไปในรูปแบบของกราฟเปรียบเทียบกันดูดีกว่านะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับเราลองมาดูกราฟเปรียบเทียบนะครับช่วงที่มีเงินต่ำสุดและสูงสุดกันดูดีกว่านะครับเพื่อดูว่าเครื่องมือตัวไหนนะครับมีความเสี่ยงที่สูงนะครับเครื่องมือที่มีความเสี่ยงที่สูงน่ะนั่นก็คืออันดับหนึ่งเนี่ย MACD ใน Time Frame Day เลยนะครับมีความเสี่ยงเนี่ยที่เราจะขาดทุนนะครับโดยประมาณเนี่ย 52% เลยทีเดียวนะครับโอ้โหก็จะมีช่วงนะครับที่เราเนี่ยมีเงินน้อยนะเรียกว่าหลอกหลอนนะครับทำให้เราเนี่ยอาจจะเสีย self ได้นะครับเสีย self ในการลงทุนนะครับสำหรับเครื่องมือต่อมานะครับที่มีความเสี่ยงสูงก็คือถือยาว 15 ปีนะครับมีความเสี่ยงนะครับที่เงินในพอร์ตของเราเนี่ยจะเหลือประมาณ 600,000 กว่าบาท 600,000 กว่าบาทก็ประมาณ 40% นะครับเราจะขาดทุนไปประมาณ 40% นะครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าซื้อมาปุ๊บนะครับแหมไม่ขาดทุนเลยนะครับได้กำไรไปเลยเรื่อยๆนะครับเป็นที่น่าพอใจเหมือนกันนะครับแม้ว่า ADX ใน Time Frame Day นะจะทำให้เงินในพอร์ตของเราเนี่ยลงไปที่ 920,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าการขาดทุนเพียง 8% ในพอร์ตนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่มากไม่มายอะไรนะครับเป็นความเสี่ยงที่ผมว่าโอเคอยู่นะครับไม่เกิน 15% เนี่ยผมถือว่าโอเคนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูการทำกำไรของแต่ละเครื่องมือกันดูดีกว่านะครับว่าเครื่องมือแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอ้โห ADX นะครับก็ให้ผลกำไรนะครับเกือบ 3 ล้านเลยทีเดียวนะเกือบ 3 ล้านนี่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเครื่องมือที่ 2 ก็คือ EMA ใน Time Frame Week นะครับให้ไป2ล้าน5นะครับส่วนบ๊วยที่สุดก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ MACD ใน Time Frame Day เนี่ยติดลบนะครับติดลบนี่น่าหดหู่มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆแล้วนะครับก็ให้ผลตอบแทนล้าน6ก็เยอะนะครับ1ล้านก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ EMA กับ ADX ใน Time Frame Week เนี่ยแหมมันเทียบกันไม่ติดนะเนาะไม่อยากจะพูดนะครับเอาละครับถ้าเกิดเราเปรียบการลงทุนเราเนี่ยเหมือนต้นไม้นะครับเราปลูกต้นไม้พอถึง 15 ปีปุ๊บเราตัดขึ้นมานะครับเราลองมาเฉลี่ยนะครับว่าผลกำไรที่เขาให้ในแต่ละปีนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะมาเฉลี่ยไปแต่ละปีนะครับว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะมีผลตอบแทนเนี่ยประมาณกี่บาทนะครับADX เนี่ยจะมีผลตอบแทนประมาณ 196,000 บาทนะครับอันนี้ไม่รวมเงินปันผลอีกประมาณ 3% ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ADX นี้นะครับจะมีผลตอบแทนโดยประมาณนะครับ 220,000 บาทนะครับก็เรียกได้ว่าทุกปีนะครับมีผลตอบแทนเนี่ย 220,000 บาททุกปีนะครับติดกันถึง 15 ปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมือ EMA ใน Time Frame Week นะครับก็ให้ผลตอบแทนไปประมาณ 200,000 บาทนะครับ 200,000 บาทก็ประมาณ 20% นะครับติดกันเป็นเวลา 15 ปีติดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมือ MACD นะครับถ้าเกิดเราจะรวมเงินปันผลแล้วนะครับเราจะได้กำไรนะครับอยู่ที่ 0.9% ต่อปีนะครับเพราะว่าเขาขาดทุนนะครับ และก็ได้กำไรเนี่ย 30,000 บาทต่อปีใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเรายังได้กำไรอยู่นะ เรายังได้กำไรเนี่ยประมาณ 9,000 บาทต่อปีนะครับ 9,000 บาทต่อปีก็ประมาณ 0.9% นะครับ เพราะว่าเราลงทุนประมาณ 1 ล้านบาทนะ ก็ถือได้ว่าแม้ว่าจะขาดทุนในส่วนต่างราคาหุ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ยังได้กำไรในส่วนของเงินปันผลที่มาตอบแทนนะครับ 0.9% นี้ก็น้อยกว่าฝากประจำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นการลงทุนที่ล้มเหลวล้มเหลวนะครับ MACD นี้ล้มเหลวมากๆเลยนะใน Time Frame Day นะครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆนะครับ สมมุติว่าเป็น ADX ใน Time Frame Day แล้วกันนะครับ โอ้ผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างห่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ ADX ใน Time Frame Day เนี่ยจะให้ผลตอบแทนประมาณ 80,000 กว่าบาทต่อปีนะครับ ดังนั้นก็ประมาณ 8% 8% ก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปคำนวณกันดูนะครับว่าเราพอใจกับผลตอบแทนนี้หรือเปล่านะครับ จะตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของเราได้หรือเปล่านะครับผลตอบแทนของเขาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจไหมนะครับ สำหรับ EGCO นะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทเนี่ยที่มีเงินปันผลนะครับ ใครที่ลงทุนใน EGCO นี้นะครับเรียกได้ว่าจะได้เงินปันผลไปกินแต่ละปีแต่ละปีเลยนะครับประมาณ 3%นะครับและการซื้อขาย EGCO ตามกลยุทธ์ของเขาเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับว่า EGCO นี้เนี่ยเราจะพิจารณาเขาเข้ามาในพอร์ตการลงทุนของเราหรือเปล่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ backtest หุ้น EGCO นะครับยาวนานถึง 15 ปีด้วยกันนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเครื่องมือบางตัวก็ไม่ถูกจริตเหมือนกันนะครับอย่างเครื่องมือ MACD ใน Time Frame Day เนี่ยถ้าเกิดมาโดนใส่ EGCO นะครับโอ้โหอาจจะให้ผลตอบแทนที่เป็นผลขาดทุนเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผลขาดทุนนั้นเนี่ยก็ยังมีเงินปันผลนะครับมาช่วยทดแทนนะครับก็ถือได้ว่าไม่ได้เจ็บเท่าไหร่นะครับก็ยังมีเงินปันผลมาช่วยตอบแทนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยไม่มากก็น้อยเลย จะเห็นได้ว่าการทำกำไรในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่นั้นก็ยังขาดทุนอยู่ในตลาดนี้ อาจเป็นเพราะเขาไม่รู้ถึงวิธีการซื้อขาย หรืออาจจะรู้ถึงวิธีการซื้อขาย แต่เขาซื้อขายไม่ถูกจังหวะ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยขาดทุนนะครับ หากคุณสนใจจะรับข้อมูลนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะครับ ผมยินดีจะมอบข้อมูลเหล่านี้ให้กับคุณนะครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าถึงคลิปพิเศษนะครับและข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่ผมได้มอบให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะพลิกการลงทุนของคุณนะครับให้มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยสามารถสมัครในปุ่มหรือในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยขอขอบคุณนะครับที่คุณเสียสละเวลาอันมีค่าเนี่ยมารับฟังรับชมคลิปเหล่านี้ และขอให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุน มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต และได้ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างเนี่ยให้เขามีความสุขเหมือนกับคุณต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ